บ่มีปัญหาในการ
ง่ายกว่าบ้านโคกกลาง
จ้ะ
ง่ายกว่าโคกกลาง
<laughs> มื้อนี้ได้ทำเก็บ แม่นค่ะ
เปิดไฟดิปับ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 
กินเดียว
แม่นเสียงไฟ
เออ
อันนี้รีด
มันติดตามกันคือว่าบ่ได้เปิด
อะไรคะ
40โอ้เดือนหนึ่งเหลืออยู่200,000กว่านะครับ
งัวรีดมีจักโตบ่ค่ะ
หัวรีดมีจักโตครับ หัวรีด
งัวรีดที่ ประมาณ40นี่ล่ะจ้ะ
40หัวได้
งัวได้ตอนนี้ได้12
รีด40ได้12
จ้ะ
หลายแท้หลายเนาะ
เป็นงัวน้อยหลาย
มันเป็นงัวนมหลาย
<laughs> งัวรุ่น
งัว
จ้ะ
หลาย
นมสาวงัวรุ่นงัวรุ่นงัวรุ่น
อืม
งัวรุ่นไกลเคิง
งัวรุ่นประมาณ60
ตัวนี้เถิกมีบ่เนี่ย
แม่นเบิดบ่
ตอนนี้งัวเถิกงัวเถิกบ่มี
ขายออกหมด
ออกมาแล้วเพิ่นเอาไปเถียมยามนั้น
แม่นจ้ะ
ตัวละเท่าไหร่ขายออก
500
ครับ เออ
คือคักแค่งัวเดี๋ยวนี้ก็มันสิได้หลายว่ามันแนวอื่นมันขายบ่ได้
อันเดี๋ยวนี้อยู่ฟาร์มบ้านแก่นเท่าอยู่ก็สิเลยไปซื้อ
มันเลยได้เลี้ยงหลาย
แม่น
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ มันนั่นมันถือมันขายบ่ได้มันก็เลยได้เลี้ยงจำใจเลี้ยงไป
ได้เกียร์บ่บัดนี้
มันเลยกลายเป็นงัวหลายตัวบัดนี้ หวานอมขมจืด
โรงกลึงบ้านผักหวานกับของลูกเขานี่เฮาเลี้ยวอยู่ข้างสวนหรอวะแม่นบ่ลูกพญ เออ เขาเลี้ยวเข้าไปคลองแรกเลยสวนไปมันมีร้านอยู่นั่นล่ะของลูกเขาพญเล่ามีบัวมั้ง
ลงทุน ลงทุนกับทิศก็อันของอะไรทั้ง บ่ได้ลงหนองเด้นี่มันสิลงนี่
ใจเย็นวัยรุ่นใจเย็น
เออเอาไปเจียนั่นมีเงินบ่ล่ะเอาให้น้ำตาครับ
แม่นจ้ะมันสิลงบวก บ่พักเขาสิสอดมันนี่
เดี๋ยวพ่อไปซื้อผ้าเบรกเอาหยังอีกแน่นี่
ทอสิสอดมันลงนี่
คือจังไดจังนี้ได้หลาย
ครับครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนหรอก
อีตรงเดืองไงตรง
ศึกษาเอาตัวผู้สิเลี้ยงต่อไปแต่ว่าผู้นี้ ย่อมือสุด
ข่อยยอม
ขายเบิดแล้ว
ฮะ
แต่ว่าคันเป็นอันคอกปูนแล้วสิเขามีรถเขาเกลียดมันอันนั้น
ขายเบิดเป็นตัวแล้วผม มันล่าเนาะล่าแล้วบัดนี้
หลังออกมาเขาเกลียดออกแล้วมันก็แห้งไง
ตื่นขึ้นมาไม่อ่ำตัวสิไปรีดนมตัวสิไปนั่นล้างคอก
อันนี้งัว สาวพร้อมผสมกับงัวรุ่น
4 โมงแล้วจังได้ไปส่งนมโรงเรียนมันบ่ทันเขาบัดนี้เขาก็ด่าตัวบัดนี้
อันนั้นงัวดายพร้อม
แล้วเกียร์บ่าย 3ยังบ่ตำบลหนองจิกบ่ทันได้ฮอด